หลานเคยหลานเข้าใจลูกเจ้าวักน้ำสวยหน้าอย่านอนเข้าใจลูกเตอะฟังกำอีปูสอนอีปูมวยมอนพจะสอนหลานได้ เนี่ยเวียกเนี่ยสวนให้หน้าเหนือใต้บกถางตัวไปมันเนี่ยมีตี้ทำกินพรวนดินอย่าละจะปะผลขึ้นไปลุนปลูกฝังกล้วยไม้ใหญ่โตบสูนเอาไว้เป็นทุนห้ำเฮียนไปหน้าพ่อแม่เปิ้นสอนอย่างงอนหนีหน้าขึ้นเสียงวาตาตาฮบคนที่เป็นโจรขโมยอย่าคบก้อยลบหลีกคือเลียวโวยของเปิ่นวางไว้อย่าได้ยิบฉวยเจ้าของเปิ่นตัวหลานจักเสียหน้าหลานจักเสียหน้าเนื้อหลานเน้อ <laughs> ฟังค่าวฮ่ำกำเมืองจากปีไอหงคำกองอลินบ้านดอยใจมงคลอำเภอพานจังหวัดเชียงราย สิทธิการโวหารข้าวจ้อยลิล่ำถ้อยเลียงร้อยกำจ่าฝากตึงพี่น้องค่อยห้องละถาล้านนาไทยเฮาจุมเจ้าข้าค่อย ได้เสาะไส้หาเก็บมาเลียงถ้อยเจิญฟังกันก้อยในญาติมิตร โครงการฟื้นฟูสุขภาพชีวิตช่วยคิดคุ้มป้องโลกา โลกตึงวันนี้มากมีปัญหาอันปาใจเฮากวนเก่าเอาไม่ อันนี้ก็อยากกินทรัพย์สินก็ใครได้ใครงามวิไลมั่งทรัพย์ หันเปิ่นรวยกันหลายอันก็งาบงับรับทรัพย์มากได้รวยไว้ หันเปิ่นรวยทรัพย์เฮาก็กับอกใจหวนกึดไปปาใจหม่นเศร้าเอ้ยก้อยเนี่ยก้อยทำไปไปข้างในของเปิ่นมาเป็นของตัวมันบ่ดี คนเป็นโรคใจนักหลายก็เพิ่มเข้าย้อนผสมเอาดังคิด มันมาดังใจนะแต่ พี่น้องตั้งหลายยิงใจญาติมิตรลองคิดกันฮือมันดี เศรษฐีความตุกเนี่ยบ่ใจมันมีคนรวยพ่องก็มีตุกใจนักเจ้าคนรวยก็ตุกนะมีอยู่ละครับ พอก้อยหุ่นเขากะเรางามหล่อ งามเราหล่อเบ้าแต่ในใจเฮาเฮาบ่ฮู้ เปิ้นก็มีปัญหานักหนากระทู้แต่ใจเปิ้นสู้กับมัน ตุกอกตุกใจนั่นพอไผ่พอบ่หันอดออกหน้ามันก็หันหน้าเศร้า <laughs> หน้ามันเศร้า เป๋นบ้าเป๋นบอกั๋นนอหนุ่มเฒ่าก็ย้อนใจ๋เฮามันกึ๊ดนัก มันบ่ดั่งใจ๋อันใดชอบมักมันกับบีบหั่นใจ๋นาย พ่องกับใจ๋ล่ำจ๋ำต้องฆ่าตั๋วต๋าย เอ้ย พ่องก็ดีเสียดายยังวัยหนุ่มน้อย คนคำล้นคำ คนร่ำคนรวย คนเป๋นรัฐมนตรี เป๋นผู้ว่า ยิงตั๋วต๋ายมานักต่อนักนะ เนี่ย คนจัดหลวกบางอย่างมันก็บ่ฮู้ คนจัดฮู้บางอย่างมันก็บ่หลวกนะ เสียดายก่ะฆ่าตั๋วต๋าย พ่องก็ดีเสียดายยังวัยหนุ่มน้อย เนี่ย ตัณหามันปาใจ๋เฮาไปผิดถ้อยผิดห้อมผิดฮอยแบบเก๊า ฐานะตั๋วมอกใดนั้นเล่า พ่องก็เก๊าฮากตื้นป๋ายปวง แต่ก้า ไปก่อหนี้ไว้บ้านใหญ่แต่ในมันกว้าง เจ้าหนี้ตวยทวงฮูดตังดอกตึงต้น <laughs> ไปขี่กอง ตี๋กองแข่งฟ้า ไปขี่ม้าแข่งตะวัน มันจะไปได้อย่างใด ลูกหลานเฮ้ย <laughs> ก้อยเยียะก้อยทำไปก้า ยิ่งปาตุ๊กใจ๋เก๊าป๋ายบ่ป๊น พ่องก็ฮู้ข่าวโดนถูกยึด อันนั้นก็ผ่อน อันนี้ก็ผ่อนเนี่ยนะ กึ๊ดใหญ่ก็จ๋ำ เจ้า กึ๊ดใหญ่ก็จ๋ำต้อง กำนี้น่ากึ๊ด ฮู้ปึ๊ด พูกปึ๊ดจ๋นหลับจ๋มดิน ตุ๊กใหญ่เนี่ยนะ พระเปิ้นจี้ กู้หนี้ยืมสิน จ่ายกิ๋นบ่ฮูนเลขศูนย์แน่เจ้า แต่กะ ป้อบ่ฮูนกิ๋นนี่ เฮาอายุนักขึ้นกิ๋นเพื่อหื้อมันอยู่ จะไปอยู่เพื่อกิ๋น จ๋ำเอาไว้เน่อ อะหยังก็กู้ อะหยังก็ยืม และไอ้ต๋อนจะใซ้เปิ้นก็หน้าหมองหน้าเศร้า ใผบ่ฮู้ก็เฮาฮู้คนเดียวอะ มันตึงเดือดร้อนเหมือนกั๋นแหละครับ โรคจิตโรคใจ๋นั่นนายหนุ่มเฒ่ามันเกิดเป๋นเอาเหตุเนี้ย พระพุทธองค์ท่านทรงเตสน์จี้ อย่าได้ก่อหนี้เน่อเฮา ปออยู่ปอใจ๊ไอ้น้องเฮาเขา มอกปอเปียงเอาต๋ามมีต๋ามได้ อยู่อย่างพอเพียงนั่นแหละครับ ดังพระเจ้าอยู่หัวราโชวาทให้ปี้น้องจาวไทยอ่านคิด สุขภาพใจ๋ท่านนายญาติมิตรดีอยู่กับด้วยปอดี โรคเครียดปี้น้องมันต้องละเฮาหนี บ่ฮู้ ถ้าบ่ฮู้ปอดีฐานะเฮาเจ้า อันนี้บ่ได้สอนใผ ต้านนายหนุ่มเฒ่าลองตรองใจ๋เฮาเน่อปี้น้อง โอ้ย ยังมีแถมหลายยังยายซอซองบทนี้จ๋ำต้องลาที สวัสดีทุกท่านทุกผู้เต้านี้สู้กั๋นฟังก่อนเลยนายเฮย เนี่ย หันก่อ สุขภาพใจ๋ดีด้วยความปอดี ผู้ฮู้เป๋นอยู่ได้ปอดีเน่อท่านเอ๋ย ฮู้ฐานะเฮามีมากน้อย สุขภาพจีวีเขาย่อมดีเอ้ยผู้ทำงานเหื่อย้อยห่างเว้นโลกา นะครับฉะนั้น เฮือเนี่ยอย่าได้เหือมันย้อยก็ต้องออกกำลังกายครับตึงวันตึงวันในรูปแบบที่เหมาะสมกับวัยแล้วท่านก็จะมีความสุขค่าวฉบับนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านผมได้พิมพ์แจกไปที่ผมไปบรรยายที่ไหนก็แจกท่านอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับจากพี่ไอ้หงคำกองอลินบ้านดอยจำมคนอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับ มโนในหัวใจพี่น้องมันเกี่ยวข้องกับปากต้องกำกินมันบ่ใจขอนไม้บ่ใจเสาหินมันต้องกินโลกคนเฮามันต้องมันเหงาบ่ได้ กินเหมือนเปิ้นกินได้ยินบ่ไกลอย่ากินเหมือนเปิ้นเนอนาย อยู่จะไปอยู่เพื่อกินเฮากินเพื่ออยู่ครับนะกินข้าวคือเพื่อตาน้ำนะกินผักนักๆกินป่ากินผักนักๆกินผลไม้นักๆนะครับ ช่วยให้สุขภาพดี มันเยอะๆแยะๆมันนี่เอาออกครับกะทิมันเมินกี่เตื้องไปยังครับเนี่ย ข้าวขาหมูข้าวมันไก่มันหมูมันไก่มันเป็ดมันเป็นมันหมดนะครับเคี่ยออกห้องดูแลเรื่องอาหารนะครับ ต่อเนื่องกันเป็นหลายๆปีเข้าต้องท่านจะแวบเอาทีเดียวแล้วครับ กินเหมือนเปิ้นกินได้ยินบอกได้อย่ากินเหมือนเปิ้นเนอนาย ยังกินเสียแล้วบอกแล้วต้องตายกินบัดจับลายโรคภัยก็เข้าใกล้ กินไปกินเงากินจนต้องไก่ต้องปองเตียวเอาต้องนำหน้าน่ะนะ โง่มพอหัวไม่ตีนปบปะนะหน้านานบาหันนี่นะ นั่นนะกินอย่างอันนะโรคภัยมันหนัก บ้านเมืองสมัยท่านนายหนุ่มเฒ่าคนอ้วนคนตุ้ยเอามันเพิ่มหนัก รูปร่างเนื้อตัวเฮาหนัวห่วงฮักมันหนักล้ำหั่นเกินไป กลัวหนาวกลัวฮ้อนกินนอนจังหุ่มหลายฮักสบายยามวัยหนุ่มเน่า กินอาหารหนักไปมักหมุมเข้าเป็ดไก่หมูเอาอย่างมัก สะสมไขมันเข้าไปไว้นักบ่มักพักเยื่ออันใด เบียร์เหล้าอย่างมักกินแล้วภูมิใจนรกเปลวไฟนั่นรออยู่ท่า ในปัจจุบันหูหันต่อหน้าโรคร้ายนานาเพิ่มนัก โรคเบาหวานเฮาตั้นตีฮักเป็นนักเพิ่มขึ้นตึงวันตึงวัน โรคปวดโรคเก้าหมู่เฮาหูหันโรคความดันสูงต่ำมิเหหัน โรคหัวใจเลือดไหลพิษขั้นเลือดไปบดตันหล่อเลี้ยงนั่นก็มีหลายอย่างนะ เบียร์เหล้าเนี่ยมันเป็นใจติดภัยหูเพียงเลี้ยงตึงมาใหญ่หลายปัน เสียงานเสียทรัพย์อ่านนับมหันพ่อโรงพยาบาลทุกวันเต็มแน่นเต็มแน่นเต็มแน่นปฐทโมสังโฆไปพอแล้วโรงพยาบาลครับ เอ็นดูห้างสาวหน้าขาวแอนแว่นไปแน่นอยู่โรงพยาบาลเอาอด แพทย์หมอตักตาย ในอนาคตคนไข้จะนักเข้าโรงพยาบาล ต่างแก้ไขนั่นก็ปอมีเหมือนกันพ่อนกินไขมันจากสัตว์เนอเจ้าฟังนี่กะ แล้วเฮากินกันน้ำมันพืชเข้ามันถั่วงาเอาอ่านใจ กินอาหารลักพืชผักผลไม้ออกกำลังได้ตัวมาเอาเฮงออกใจแก้ไขปัญหาเฮาแบ่งเวลาวันไหนเล็กน้อยเล็กน้อย ออกกำลังกายเหือไหลไข้ห้อยเบาตัวเนื้อม้อยบอกไว้แต่กะเบาเนื้อเบาตัวนะออกกำลังกายนะ เหือมันแตกนะม่วนท่อ แม่ห้างนางสาวคิงเราน้องไทยผิวสวยผลได้ตัวตันผิวนี่เกี้ยงคนตะกอนป่นปั่นปอนว่าใหญ่ครับ ขอให้ลูกหลานมีพละกำลัง มีพละกำลังเหมือนหอย เนี่ย มีผิวพรรณวรรณะเหมือนปู แล้วก็ ยังมีอายุยืนเหมือนเต่าว่าเอาธรรมชาติมาเปรียบเทียบครับลองพิจารณาก็ครับ อายุยืนเหมือนเต่าเต่าอายุมัน100-200 ปีนะครับเต่านะครับ แล้วก็คือผิวมันผิวเนื้อหนังมันเหมือนหอยคุณไม่พอเปลือกปูครับผิวเหมือนปูนะครับไปพอเปลือกปูมันนะครับเนี่ยคือผิวมันเนี่ยไม่ใช่ตกเก็ดตกขาบดำๆแดงๆนะครับแล้วก็ปานปอนแถมคือมีพละกำลังเหมือนหอยหอยนี่นะครับ มันลงห้วยสุดห้วยครับขึ้นดอยสุดดอยครับเนี่ยพละกำลังมันนักนะ เบาตัวเนอะบอกไว้ถ้าออกกำลัง แม่ห้างนางสาวคิงเราน้องไทยผิวสวยผลได้ตัวตัน คุณหมอเปิ้นบอกยืนยันหลักฐานการออกกำลังป้องกันโรคได้ โรคหัวใจเบาหวานบอกใกล้ระดับไขมันต่ำลด ออกกำลังกายอย่าได้เหือดงดลดน้ำหนักน้อยลงไปถ้าเท่ามาแล้วคือมันตัวน้อยๆครับเบาๆก็หมายความไว้ไก่โรคหัวใจอันเป็นพิษภัยสมัยใหม่เจ้า เฮาไก่โลกาอาวอาหนุ่มเท่าเป็นโจกดีเฮานะพี่น้องโอ้ยยังมีแถมหลายยังยายเสาะซองบทนี้จำต้องขอลายใจยะลาพามีกับท่านเจ้าเต้าดีสู่กันฟังก่อนเลยนายเฮ้ย เนี่ยข้าวที่ออกในรายการประเดี๋ยวผมเอาไปแจกหลายที่หลายแห่งที่ผมไปบรรยายเรื่องสุขภาพ ฉะนั้นการออกกำลังกายอย่างเดียวครับมันได้อะอย่างพ่องครับพี่น้อง หนึ่งการไหลเวียนของเลือดดีทำให้กล้ามเนื้อของหัวใจและหลอดเลือดแข็งแรงการเต้นของหัวใจสม่ำเสมอ หนักแน่นและมีแนวโน้มเต้นช้าลง แสดงว่าหัวใจแข็งแรงขึ้นแล้วครับแต่ก่อนผมจะขึ้นสัก3 จันลงเตียวขึ้นตัวต้องเศร้าหักหักหักยั่งไปตี ประเดี๋ยวนี้โล่นขึ้นนะครับเนี่ยเพราะว่า หัวใจมันแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อทุกส่วนจะแข็งแกร่งยืดหดดีบ่ปวดบ่เมื่อย สมองประสาทกระชับกระเฉงว่องไวแม่นยำความจำดีทำงานได้หนักขึ้นอำนวยอู้ได้อยู่ครับอายุขนาดนี้ก็ยังอู้ออกอากาศได้ถึงวันถึงวันนะครับลุบลุบลุบอ่ะ ข้อต่อต่างๆจะเคลื่อนไหวบ่ติดขัดบ่ปวดบ่เมื่อยครับอันนี้สบายเบาเนื้อเบาตัวครับพี่น้อง การย่อยอาหารดีทำให้อาการขับถ่ายเป็นปกติกินน้ำหนักๆครับคนเฒ่านะกินน้ำวันละ7-8 แก้วนะ น้ำฮ้อนที่สำคัญต้องนักครับ สรุปแล้วการฝึกกายจะต้องเคลื่อนไหวถ้าอยากมีแรงต้องออกแรง ถ้ามีอยากมีแรงอยู่เรื่อยไปก็จะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันนี้คือการออกกำลังกายมันมีประโยชน์ หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะคิดได้เอาไปปฏิบัติ เปิ้นส่งเฮามาเกิดยิงใจเนอท่านเอ่ย เพื่อทำการเนอนายหนุ่มเฒ่า ไผ่หนัวฮักสบายการบ่เอาเอ่ยเปิ้นจะเอาปีกบ้านเก่าบ่ไว้ทำยา พี่ไอ้หงคำกองอลินเปิ้นคืออำนวยมาเตือนกับพี่น้องหมู่บ้านเฮาจะได้ละครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮัก อุปสรรคการจักจวนผู้คนมาเล่นออกกำลังกาย เขาขี้ค้านเขาจะแก้ตัวว่าอย่าได้คนเฒ่านี่มันลึกนะ ห้ามไปหาอายฮือเปิ้นอันนี้หนึ่ง สองห้าบ่ได้อยู่การมันหนักมันมีเวลานะครับ สาม ไอ้หยังบ่ฮู้บ่ะคนเฒ่าไปเต้นยับยับเย็บเย็บหัวงอกหัวดำเนี่ยอันนี้เขาว่านะครับ มันเพียกกัน นะฮะคนเฒ่าเฮาเนี่ยต้องรวมตัวกัน อู้กัน นะมันก็ม่วนดีสบายใจคลายเครียดได้มีหยังก็เล่าสู่กันฟังนะครับออกกำลังกายร่วมกัน เป็นชมรมผู้สูงอายุอย่างนี้เป็นต้นแถมเรื่องหนึ่งก็บอกว่าฮะก็เนี่ยการอยู่บ้านแล้วเหรอเนี่ยมันข้อแก้ตัวมันนักนะครับคนที่มันขี้ค้านแล้วบอกออกกำลังกายมันอวดตัวดีฮาแน่ฮาเก่งฮายอดนี่นะ ปุ่น มาหันโลงศพบลังน้ำตา โอ้ อำนวยมาปะพระตวบไก่แจ้ง ปะจีนแห้งเมื่อเคี้ยวบ่มีเพื่อปะของดีของพ่อเฒ่าแก่แล้ว โอ้ตันได้ออกกำลังกายกับเปิ่นดูแลสุขภาพยังได้มาอู้มาจ๋ากับพี่น้องตึงวันตึงวันทั่วภาคเหนือแห่งประเทศไทยแม่นก็ครับฉะนั้นออกกำลังกายนะครับอันอย่างมันถึงสู้มาได้ครับครับเรามาฟังกันต่อแถมกำเนาะพี่น้องเนาะ ครอบครัวดี ก็เฮาก็มีสุขครับสรจิตมุนยศชมรมฟื้นฟูกวีล้านนาไทย ขอกล่าวสุนทรเป็นก่อนข้าวจ้อยตามบทบัดถ้อยห้ามห้อยเหตุผลคือคนเฮาเนี้ยนะครับบอกว่ามีจนเมื่อเกิดเป็นคนเหมือนกันทุกด้าน เกิดแก่เจ็บตายอย่าหมายต่อต้านล้วนต้องพบผ่านพร้อมเลี้ยงชีวิตตนบนตางกิ่วก้อมตีวงแวดอ้อมพายาพ่องกระเตียวป้นยืนบนหน้าผาพาดพังลงมากะหาฟังบ่ได้ พ่องกระตุกกระโจนทาลนบาใบเหลียวไปทางใดกระเป๋าว่างพ่องลูกเมียตายเป็นไม้เป็นห้างขาดคนร่วมข้างเตียวจร เป็นเพิงปู่มิ้นลงกลิ่นเกสรลงสีแดงอ่อนคืนกรบ่ได้ เหมือนมนุษย์เฮาปื้นฟ้าลุ่มใต้เป็นหลงมัวเมาในชีวิต อยู่กินกันไปให้ได้ล่ำปิดพินิจขึ้นด้วยปัญญาตัวตนเฮานั่นมันพอรักษาพิจารณาให้มันถูกต้อง ปัญหาใดๆที่ได้เกี่ยวข้องไตร่ตรองตึงวันอย่าละ ตุกอย่าลุกหนีคือมีมานะขยันต่อสู้หอมแหงสุขภละขยันเข้มแข็งอ่อนอย่าฟังแตงแข็งอย่าฟังข้ามเนี่ยฟังกะคติสอนใจทั้งนั้นแหละครับ ยามเมื่อสมใจจะไปฟังย่ามจะหลงติดลวงบ่วงแห้ว ตุกโศกโลกาต้องกากาดแก้วเตียวแผวขอบฟ้าอินพรม อายุวันนะจะได้สุขสมอยู่ร่วมสังคมสมใจไฟอ้าง ทำงานสิ่งใดคือได้สรรสร้างตามมักกะต่างดีพร้อมสุขภาพใจจะได้ลิ่งจ้อมบันเตียวตังอ้อมความดี พ่อแม่ลูกนั่นนับวันสุขีครอบครัวมั่งมีความสุขทั่วหน้าพอเขาเข้าใจกันสบายครับ อนามัยดีมีความเก่งกล้าเพิ่มพูนฤทธาเจ้าจ้าง ที่อยู่อาศัยอย่าได้เคินค้างซักล้างกวาดฮือดีงามหูว่าพังหาอย่าได้หาบหามสิ่งที่ดีงามปากันเติมตุ่ม มันเป็นภูมิคุ้มกันตึงวันห่อหุ้มสุขใจเจ้าจุมพี่น้อง ตุกยากเพียงใดสายใยเกี่ยวก้องเหมือนอยู่แห่งห้องธานีมีน้อยอยู่น้อย อย่าไปขอยเศรษฐีเปิ้นมีกับตัวมีใจการบ่ได้ หูจักอารมณ์หูข่มบาปใบจะเป็นตุงใจสง่าบ่ดูถูกดินอย่าหมิ่นจันฟ้าอยู่ไหนในล่าก็จำเริญจี้จวนเจิญเดินทางถูกต้องตามท่วงทำนองก่อนเลยนายเฮ้ยคนเฮานะครอบครัวดีเฮาก็มีความสุขครับอู้กันเห็นเด้อ เฮาจะมีความสุขอย่างไรครับโอ้อู้ไหลอู้ไหลเวลามันหมดเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยไปจ้างอย่าใดจะเป็นได้จากลาเจ้าพี่ในน้องผู้เป็นที่ฮักทั้งหลายไปก่อนด้วยความปรารถนาดีจากอำนวย กลำพัดครับ